เหตุผลว่าทำไมมันออกแค่นี้แล้วมันหาย ระหว่างที่เขาไปกรีดที่อื่น น้ำยางที่มันเหลือมันก็มาสะสมที่วันละหน่อยวันละหน่อยวันละหน่อย แต่พอเรามาเอามันวันละ200ซีซีมันมาเติมแค่5ซีซี10ซีซีเนี่ยมันได้ไม่กี่วันเลยเนี่ยมั้ย
อืม
มันก็หมด
ใช่
เพราะว่าเปลือกมันยังอ่อน อายุเปลือกตรงเนี้ย ตรงนี้ผมว่าอย่างเก่งก็3 ปีบวกลบ
อืม
นะครับแล้วก็มาขึ้นหน้า2เนี่ยสู้ทนมาอีกปีกว่า2 ปีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้อีกสัก2 ปีเงี้ย แล้วพอเรามาตัดตรงเนี้ยตรงก็หลายปีอยู่นะ4 ปี5 ปีกว่าจะมาเติมตรงนี้ใหม่ใช่ไหม4 ปี5 ปีมันก็สะสมไว้ให้
อืม
เรามากรีดสัก10 กว่ามีด20 มีดเองก็หมด
อืม ใช่
คิดดูเพราะว่ามันมาเติมใหม่ไม่ทัน เติมใหม่ไม่ทันเราเอาวันละ2ขีดแต่มันเติมได้200ซีซีแล้วมันเติมแค่5ซีซี10ซีซีนี่คือสาเหตุ แล้วทีนี้ทำยังไง ทำไมแถวนี้มันอนาคตมันจะแตกเพราะท่อน้ำยางมันไม่มีน้ำยางมาหาคือมีมาน้อยมาก พอมีมาน้อยมาก ต้นยางก็ล็อกเปลือก ล็อกท่อน้ำยาง แปลว่าอะไรล็อกเพื่อจะแตกเนี่ยเพื่อจะแตกเพื่อจะเดนมันทิ้ง
จะสลัด อืม
แล้วสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมา ถ้าปล่อยธรรมชาติมันจะใช้เวลากันเป็น10 ปี
อืม
แต่ถ้า ใช้ฮอร์โมนช่วยมันก็ประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยมันก็ได้มาเกือบ 100% ของมันแล้วเกือบน้องๆพวกนี้ละ นะ ทีนี้ <coughs> วันเนี้ยถามว่ามันล็อกเปลือกมันล็อกแถวไหน
อืม
ดูสภาพเราไม่รู้
ไม่รู้
ว่ารู้ไม่รู้ว่าเหนือแผลไปเนี่ยมันจะมีไหม
อืม
เราต้องขุดหลุมดูหลักการของมันอ่ะ เอาเทิร์นหน้าหนึ่งเนี่ย
เชิญนั่นหนึ่ง
ลองขุดเองก็ได้ขุดให้พี่ดูเอาตรงเนี้ยจุดเนี้ย เหนือหน้าหนึ่งนิดหน่อยเนี่ยแผลหนึ่งก่อนหลุมนึงเอาหลุมเดียวสั้นๆหรือให้พี่ขุด
ไม่พูดดี
<laughs> เอาพี่ฝากถือ เราจะลองขุด เราจะลองขุดดูเหนือแผลหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
นิดหน่อยเนี่ย ดูเพื่อว่าเปลือกท่อน้ำยางมันมีไหม ดูความหนาของเปลือก
เปลือกหนามาก
ใช่ไหม ยังเป็นเปลือกดีนะ
มันเปิดดี
แต่น้ำยางลำเลียงมาได้ยากอาจจะเป็นเพราะเหลือพื้นที่แค่นี้
อืม
ใช่
สูงขึ้นไปอีกจะกว้าง จะออกดีกว่านี้
อืม
ฝั่งขวามันโดนตัดไปแล้วจากหน้าสาม
นี่ไง กล้องเลื่อนมาดูนะ ด้านนี้เนี่ยซึ่งน้ำยางมันจะต้องสาดมาอย่างนี้ไง
อืม
พอมันมาติดแผลตรงเนี้ยน้ำยางที่เห็นน้อยๆเนี่ยมันลงแนวตรงมาได้อย่างเดียว
อืม
แนวด้านข้างมันมาไม่ได้ แต่ถ้าสูงขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยจะเยอะกว่านี้หรือ นะ ถ้าเรากรีดลงเนี่ยเราก็เปิดแถวนี้มันจะขาด
อืม
ปัญหาสวนแบบเนี้ยมัน วิธีการแก้เดี๋ยวผมดูแผลก่อน มันมี <laughs> ก็ไม่สูงจนเกินไปหรอกเอื้อมถึงพอดี เลือกเอาตรงไหนก็ได้
มันก็ต้อง
เชื่อว่าได้ยางแล้วใช้ฮอร์โมนด้วย
เหนือ
ถ้า มาคุยกันตรงนี้มาคุยถ้ามันทำลายเปลือกเนี่ยนะเพื่อที่จะทิ้งนะ มันจะเป็นดำๆข้างใน หน้ามันจะเป็นแฉะๆขาวๆดำๆมันจะไม่สดดีแบบนี้ อันนี้สดดีอยู่แต่ระบบน้ำยางส่งน้ำยางมาไม่ดีพอเพราะว่ามันอยู่ในที่แคบ ใช้ได้นะ เอางี้ เราลองดูในจุดที่มันไม่ได้ส่งน้ำยางนะ พี่ขอแล้วกันเนาะ ดูนะ จุดที่มันไม่มีท่อมันไม่ส่งน้ำยางแล้วดูนะ มันจะเป็นดำๆเห็นไหม
เปลือกพร้อมจะแตก
อนาคตมันก็แตกทิ้งเดนทิ้งอะล่ะเห็นปะ
ครับ
เห็นไหมมันจะต่างกันกับแผลตะกี้ที่ขุดใช่ไหมแผลนี้จะสดกว่าแล้วมีท่อน้ำยางซึมมาหลายชั้นเลย อันนี้มันจะเป็นดำๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยแล้วคือมันไม่มีท่อน้ำยางผมเรียกว่ามันเริ่มล็อกเปลือกมาแล้ว อาการมันจะแบบนี้เลยเห็นไหม
อืม
ไอ้ขาวๆข้างในน่ะเป็นน้ำยางนะ
ครับ
จากเปลือกใหม่ที่มันกำลังสร้างอยู่ มาทีละนิดทีละนิด นั่นน่ะมันจะมีอยู่ข้างในนู่นน่ะแหละติดเยื่อเจริญนู่นแหละ เนี่ยถ้าขุดก็ไปอีกอาจจะมีเนี่ยอีกชั้นหนึ่งหรือสองชั้นก็ถึงแก่นแล้วนะ
ครับ
แปลว่าทั้งหมดเนี่ยระหว่างที่มันเดนเปลือกเนี่ยมันก็สร้างเปลือกใหม่ขึ้นมาเดน
อืม
สร้างเปลือกใหม่ขึ้นมาดันเปลือกเก่าทิ้ง มันเลยมีน้ำยางอยู่ชั้นหนึ่งข้างในเนี่ย นับเวลาไปตามธรรมชาติก็10 ถึง 12 ปีมันถึงจะได้เป็นร้อยแบบนี้ แต่อีก3 ปี 4 ปีมันก็ได้อยู่แต่มันก็ไม่มาก ก็เผลออีก 3-4 ปีมันเป็นช่วงที่มันทิ้งเปลือกพวกนี้ อันนั้นคือกรณีที่เรารออย่างเดียวเราก็จะไม่ได้เงิน ตอนนี้ถ้าใช้ฮอร์โมนแล้วทำเหมือนต้นอื่นอ่ะ เปิดหน้าเลยกรีดแคบๆกินแถวนี้ไปก่อนรอให้พวกนี้มันสมบูรณ์ตามหลังมา 3-4 ปีข้างหน้ามันก็จะมีพื้นที่ตามหลังมาได้ ประหยัดเปลือกที่สุด พยายามประหยัดเปลือกที่สุดแล้วอยู่กับมันนานๆหน่อย เนี่ยเห็นไหมมันไหลไม่เลิก เปลือกมันดีอยู่ เปลือกมันดี ต่างกันกับหลุมนี้ไหม
ครับ
เห็นไหมหลุมที่มันถูกล็อกแล้วน้ำยางมันลงไม่ได้แล้วมันจะแห้งๆดำๆแบบนั้นอ่ะ มันฉ่ำอยู่แต่ฉ่ำแบบดำๆแต่ถ้ามันสดเนี่ย แล้วมีท่อน้ำยางหลายๆชั้นเนี่ย
อืม
แปลว่าดีเวลาเราขุดหลุมดูเทคนิคมันก็ประมาณอย่างนี้ เปิดครับหาที่ที่ถูกใจเปิดก็ได้เงินกับมัน